ไอ้บังวันนี้ทำไมไม่มา บังทำไมไม่มา
พร้อมแล้วเริ่มประกอบพิธีเลยนะครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ คณะท่านเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีฌาปนกิจศพคุณพ่อกรพงศ์ สิทธิโชควราสกุลในวันนี้ ลำดับต่อไปนี้ถึงเวลาทอดผ้าบังสุกุล คณะเจ้าภาพรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่จะเรียนเชิญท่านที่มีรายนามดังต่อไปนี้ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล คณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณอนงค์ เยื่อแม้นพงศ์ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า พระนครินทร์ ฐิตวีโร เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล คณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณนิยม เยื่อแม้นพงศ์ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าพระอิทธิพงศ์ ปัญญาวชิโร เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบอาราธนาครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิโรชันติเตสังอุปาสโมสุโข
คณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณสุวรรณ พรหันษาวิจิตร ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ขอกราบพัฒนาพระคุณเจ้าพัฒนสิทธิ์ยตทีโปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชาติเตสังอุปสมโมสุโข
คณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณสงกรานต์อุทิศธรรมขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ขอกราบพัฒนาพระคุณเจ้าพระสมชาย คันติสาโรเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข
เรียนท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เรือนร่างอันปราศจากชีวิตนอนสงบนิ่งบนจิตกาธานปรากฏณเบื้องหน้าของท่านทั้งหลายนั้น เป็นของคุณพ่อ กรพงศ์สิทธิโชควราสกุลซึ่งได้จากญาติมิตรไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยอาการอันสงบนิ่ง การจากไปของคุณพ่อกรพงศ์สิทธิโชควราสกุลสร้างความเศร้าโศกเสียใจอะไรรักเป็นอย่างยิ่งท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับชีวิตและความตายเป็นของคู่กันที่ใดมีเกิดที่นั่นมีตายที่จะหลีกหนี ไปได้ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีพระรัตนตรัยและบุญกุศล คุณงามความดี ที่คุณพ่อกรพงศ์สิทธิโชควราสกุลได้ประพฤติ บำเพ็ญมาตลอดชีวิต ตลอดจนบุญกุศล ที่ครอบครัว พี่น้องและญาติมิตร ได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทาน อุทิศให้ในการครั้งนี้ จงเป็นพลวะปัจจัยหนุนส่งให้คุณพ่อกรพงศ์สิทธิโชควราสกุล ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพวิมานสุคติสารในสัมปรายภพด้วยเทอญ เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชน ขอขอบคุณครับลำดับต่อไปนี้เป็นการทอดผ้ามหาพสุกุลท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ขอกราบพัฒนาองค์ขอกราบอาราธนาครับ
Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare tathevāhaṃ marissāmi natthi me ettha saṃsayo.
พี่ส่งให้ประธานฝ่ายฆราวาสเลยครับ จุดไฟครับ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
ครับ ขอเรียนเชิญเจ้าภาพที่จะมาร่วมในพิธีฌาปนศพคุณพ่อกรพงษ์สิทธิโชควราสกุลในวันนี้ หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ทางคณะเจ้าภาพขอน้อมรับและกราบขออภัยมา ณ โอกาสนี้ครับ ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ โปรดอภิบาลรักษาให้ท่านและครอบครัวของท่าน จงประสบแต่สิ่งที่เป็นมงคล สมบูรณ์พูนผล พร้อมด้วยจตุรพิธพระพรชัยทุกประการ และสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอกราบขอบพระคุณครับ
คือได้เมียครับ ไม่แพ้แน่ ไม่หลอก ไม่ได้ มันออกไป